หล่อเลย
เฮ้ยมึงไม่สนุกเหรอกูสนุก นี่คือสนุกเฮ้ยร้องเพลงไม่เป็นเหรอกูร้องเป็นแต่กูไม่อยากร้อง
นี่คือสนุก
รู้จักเพลงไหมวะรู้จักแล้วทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้
โดนใจ
ประเภทที่สอง เป็นประเภทที่อยาก enjoy กับเพลงเพื่อนบ้าน เป็นประเภทนี้
แหมเซ็ง
ส่วนประเภทที่สาม เป็นประเภทเดียวกัน
ไหนบอกมีสองประเภท
เป็นประเภทที่
เขาบอกสองประเภทไม่ใช่
ตั้งชื่อง่ายๆทุกคนรู้จักไม่แคร์สื่อ คำถามเมื่อกี้เป็นคำถามที่ผมอยากรู้มีคนประเภทที่สามหรือประเภทที่หนึ่งประเภทไหนเยอะกว่ากัน
สาม
แต่ที่ผมเห็นมันไม่ใช่นะ
เอาเพลงมันๆน่ะ
ประเภทที่หนึ่งกับสองเยอะมากๆเลยเมื่อกี้มีใครเคยดูรายการสารแหน่บ้าง คุณจะอายทำไมรายการสารแหน่ คุณจะอายทำไมเคยดูรายการสารแหน่ไหมครับ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกผมก็ไม่ต้องบ่นแล้ว
ป๊อปมึงเลิกตะโกนข้างหู
รายการสารแหน่ครับพี่เปิ้ลนาครเอาเพลงของผมไปร้องครับเพลงชื่อว่าปกติมันชื่อว่าปากไม่ตรงกับใจหรือหลายๆคนรู้จักในนามฉันโกหกเธอ
ขอร้องอ่ะ กระเด้งออกมา
พี่เปิ้ล ฉันโกหกเมียบอกกับเมียว่าคืนนี้เฮียประชุม บอกกับเมียว่าคืนนี้เฮียทำบุญ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด รู้จักยูทูบใช่ไหม วิวเพลงผมประมาณ300,000 500,000พี่เปิ้ล2 ล้าน มันดังกว่าเพลง original อีกอะ อยากฟังไหมปากไม่ตรงใจ ปากไม่ตรงใจครับ
น้ำกาวด้วยน้ำกาว